สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงเดือนธันวาคมค่ะ 2566 เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ของชาวราศีตุลค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยาถึง 22 ตุลานะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ปูอยากให้คุณใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีตุล ชาวราศีตุลปูมองว่าจริงๆแล้วอะ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดี มากๆนะคะสำหรับคุณเนาะมันได้ไพ่ Ten of Cups เข้ามานะคะ เป็นช่วงของการที่คุณมีความสมบูรณ์พูนสุขในเรื่องของอารมณ์มากนะคะ มีความสุข มีความสมหวัง มีความโรแมนติก มีความแบบ ความสมบูรณ์น่ะทางจิตใจนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วนะ แต่ในใจลึกๆอะค่ะ คุณยังไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันแบบเกิดขึ้นในอดีตที่คุณไม่สามารถที่จะปลดปล่อยพันธนาการ ปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยออกจากความรู้สึกในแง่ลบได้เลย คุณยังจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับความโศก จมอยู่กับความเศร้า จมอยู่กับสิ่งที่มันผิดพลาดในอดีตนะคะ ทั้งๆที่เรื่องพวกนี้มันจบลงไปแล้วนะคะ ปูมองว่าอย่างนั้นนะ มันจบลงไปแล้ว แล้วคุณก็เรียนรู้ สิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณตกผลึกได้แล้วนะคะ แต่มันเหมือนกับว่ามันก็ยังอยู่ในใจคุณน่ะ คุณไม่ move on นะคะ มันเลยทำให้แบบอารมณ์ ในเดือนธันวาคมเนี่ย แทนที่มันจะไป ในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก โดยเฉพาะเรื่องของความรักเนี่ย แทนที่มันจะมีความโรแมนติก มีความสุข มีความที่มันแบบenjoy moment ด้วยกันเนาะ มันก็เลยยังกลายเป็นอะไรที่มันแบบว่าคุณยังปิดกั้นอารมณ์นะคะ คุณยังนิ่ง แล้วคุณก็ยังไม่เชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันดีกับคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดวง การงานก่อนนะคะ การงานเดือนนี้ของชาวราศีตุลเป็นยังไงนะคะ ได้ Ace of Cups 8ถ้วย ราชินีถือถ้วย2ไม้เท้า 9ไม้เท้า แล้วก็7ถ้วยนะคะ มันเป็นโมเมนต์ของการที่คุณนะคะ จะได้รับข่าวดีบางอย่าง หลายคนอาจจะออกจากงานหรือ อยากลาออกจากงานกำลังไปเริ่มต้นจะไปเริ่มต้นสมัครงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่คุณเริ่มร่อนใบปลิวเนาะ หรือว่าหลายคนก็อาจจะมีการที่แบบเรียกไปคุยไปสัมภาษณ์กันแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้เริ่มงานใหม่หลังปีใหม่อะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะได้รับข่าวดีว่าคุณก็จะกำลังจะได้ไปเจอในที่ที่คุณสบายใจนะคะ ไม่ต้องกังวลไปเนาะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานค่ะ แล้วก็ หลายคนนะคะ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายมากๆนะคะ ในเดือนนี้ในเรื่องของการงานเนาะมันเป็นแบบภาวะที่แบบอะไรๆก็กู ก็ต้องใช้คำนี้นะ เพราะว่าคุณจะรู้สึกท้อแท้มากปัญหาอุปสรรคมีเข้ามา แล้วคุณเป็นคนเดียวที่คุณจะต้องจัดการนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แต่ถามว่าคุณสู้ไหม คุณสู้นะคะ ในไพ่ ก้าวไม้เท้าเข้ามาเนี่ย ต่อให้ท้อแท้แค่ไหน ต่อให้เหนื่อยยังไงเนี่ย คุณก็ยังถือไม้เท้าที่ยังสู้อยู่นะคะ เพราะคุณก็มองว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นตัวคุณเองนี่แหละที่ยังจะต้องแบบ จบปัญหานี้หรือทำงานนี้อยู่กับตรงนี้ต่อไปอะค่ะนะคะ ได้ไพ่ Queen of Cups แล้วก็ได้ไพ่แบบ7ถ้วยเข้ามาเนี่ย ปูมองว่ามันเป็นไพ่ของการที่คุณค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับการทำงานนะคะ หลายคนอาจจะไปสมัครงานแล้วมีคู่แข่งเยอะ แต่ว่าเราก็เป็นตัวเต็งเนาะ หลายคนอาจจะออกมาทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้ อยู่กับที่ก็ได้นะคะ อาจจะออกมาเป็นครีเอทีฟอะฮะ ทำงานที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ออกแบบ ใช้จินตนาการ นะคะ หรือเป็นนักเขียน นักแต่งเพลงอะไรพวกนี้ แล้วนั่งอยู่ที่บ้านทำงานชิลๆอ่ะ มันจะมีความสบายอก ความสบายใจ มีความชอบ มีความสนุก เป็นช่วงโมเมนต์ของการที่คุณจะรู้สึกถึง เจองานที่ใช่นะคะ ได้ The World กับ King of Swords เข้ามาเนี่ย คุณจะรู้สึก ถึง เขาเรียกว่า <laughs> ใช้คำว่าเจองานที่ชอบ เจองานที่ใช่นะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการที่จะแบบฟาดฟันต่อไปอะค่ะนะคะ แต่กว่าจะไปถึงจุดนี้ได้เนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันเนาะ นะคะ หลายคนอาจจะรับจ็อบเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นจ็อบที่2ที่3 ซึ่งมันก็จะทำให้คุณแบบมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ มาที่การเงินนะคะ การเงินได้3ดาบ 4ดาบ 3ดาบ 4ดาบ เด็กถือเหรียญ Empress Nine of Pentacles นะคะ จริงๆแล้วอ่ะไพ่การเงินคุณขึ้นดีมากเลยนะ แต่มันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการไปโรงพยาบาล ไปหาหมอนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ทำให้คุณต้องเครียด ต้องใช้ตังค์นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบผู้สูงอายุในบ้านก็ได้ เป็นคุณแม่ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นแบบช่วงของการที่คุณอยากซื้อของให้แฟน อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มัน แต่ว่าการเงินจริงๆอ่ะคุณได้ไพ่ King of Pentacles กับ Knight of Pentacles เข้ามา มันเป็นไพ่ของการที่การเงินดีมากๆนะคะ คุณมีการที่จะได้รับเงินก้อน มีการที่แบบได้รับเงินปันผลโบนัสแน่นอนนะคะ ปลายปีนี้เนาะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่คุณก็มีเงิน ที่ถือว่าเป็นก้อนโตที่คุณจะรู้สึกจับจ่ายได้นะคะ แต่พอมันได้ไพ่แบบ3ดาบกับ4ดาบเข้ามา ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายกระทันหัน โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาล แต่อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ก็เลยจะอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบเครียดนิดหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ การเงินที่ได้แบบ Empress กับ Nine of Pentacles เข้ามาเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ ปูอยากให้คุณ เขาเรียกว่าสบายใจได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นช่วงของการที่แบบ มีเงินเป็นคุณหญิงคุณนาย มีเงินเป็นกอบเป็นกำ ต่อให้คุณแบบไม่มีตังค์ในช่วงนี้ แต่ว่ายังไงซะมันก็มีเงินเข้ามาทำให้คุณแบบจับจ่ายใช้สอยได้ แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายก็ดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ ก็คือการเงินมันไม่ขาดมือนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบ เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเครียดในเรื่องของการใช้จ่ายเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ก็ได้การใช้จ่ายที่แบบว่าเปย์เยอะไปหน่อยนะคะ ไม่มีการเบรกอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครห้ามใช้จ่ายไปแล้วพอแบบมาสิ้นเดือนเรามาคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเราก็รู้สึกแบบ เสียดายจังเลยนะคะ ได้ Page of Pentacles เข้ามาถึง2เหรียญเนี่ยเอ้ย ขอโทษค่ะ เข้ามาถึง2ใบเนี่ย มันเป็นภาวะอารมณ์ของการที่แบบว่า นิ่งนะคะ คิดก่อนการใช้เงินก็จะดีนะคะ มีการไตร่ตรอง มีการคิด มีการที่จะแบบว่าคิดก่อนใช้อะมันก็จะทำให้เรารู้สึกสบายตัวสบายใจขึ้นมาได้นะคะ มีเยอะใช้เยอะ แต่ว่าถ้าจะใช้เยอะจริงๆ อยากให้คิดก่อนใช้ค่ะนะคะ มาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักไพ่ของคุณได้ไพ่7ดาบ 6ไม้เท้า 6ดาบ King of Pentacles ขึ้นมา ต้องดีลกับคนธาตุดินแน่เลย แล้วก็ The Death นะคะ สำหรับคน ราศีตุลนะคะ คุณได้ King of Swords กับ Knight of Swords มา ปูอยากให้คุณระวังในเรื่องของอารมณ์เนาะ อาจจะมีการที่แบบกระทบกระทั่งกันมากนะคะด้วยความที่หัวแข็งหัวดื้อหัวร้านการเอาแต่ใจนะคะหรือการที่ฟาดฟันกันการไม่ยอมกันเนี่ยอยากให้คุณระวังตรงนี้ให้เยอะๆนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสมากๆที่เดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันจะ ขาดความโรแมนติกหลายคู่คบกันนะหลายคู่คบกันมานานนะคะมีความที่แบบว่า อยู่กินกันมีความสุขกันเอาจริงๆอะความรักของคุณอย่างที่ปูบอกตั้งแต่ต้นเลยว่ามันแบบ สถานการณ์โดยรวมมวลรวมเนี่ยการได้ สองไม้เอ้ยสองถ้วยกับ10ถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่แบบ perfect match แล้วอะมีความสุขมากๆมีความเข้าอกเข้าใจมีความโรแมนติกนะคะแต่มันเหมือนกับว่าคุณยังไปยึดติดอยู่กับอดีตที่มันอยู่ในใจของคุณนะคะเป็นการที่แบบว่าคุณไม่ยอม move on คุณมีความลับในใจมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณปล่อยวางไม่ได้นะคะอาจจะเป็นผู้ชายคนนี้ก็ได้นะคะเป็นผู้ชายธาตุดินเนาะ King of Pentacles นะคะเป็นผู้ชายธาตุดินเป็นผู้ชายที่มีเงินสายเปย์ดูสุขุมดูฉลาดเป็นมาดนักธุรกิจนะคะเป็นคนที่มองการไกลคุณมีเขาคนนี้อยู่ในใจอยู่หรือเปล่าหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นตรงกันข้ามในเรื่องสถานการณ์ที่ว่า ตอนนี้เองคุณกำลัง ยึดติดกับอะไรบางอย่างจนทำให้ ความ รักความโรแมนติกที่มีกับคนปัจจุบันของคุณมันเสื่อมลงอะค่ะนะคะมันกลายเป็นว่ามันแบบไม่โรแมนติกไม่หวานเพราะว่าคุณมัวแต่ไปคิดเรื่อง ที่มันว้าวุ่นอยู่ในใจนะคะคุณจะได้รับข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก ถึงความหัวร้อนถึงความแบบไม่โอเคมากๆนะคะ คุณพยายามที่จะ move on ได้ไพ่ The Death เข้ามาหลายคนจบความสัมพันธ์นะคะพยายามที่จะ move on ออกจากอดีตเพื่อที่ไปมี ความสัมพันธ์ใหม่นะคะอาจจะมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะแต่ว่ามันยังเพิ่งเริ่มต้นแล้วคุณก็ยังเจ็บมาจากในอดีตอยู่คุณก็เลยยังไม่อยากที่จะแบบ ทุ่มเทใจไปสักเท่าไหร่ความสัมพันธ์มันก็เลยยังแบบค่อยเป็นค่อยไปนิ่งๆไม่โรแมนติกไม่หวานเท่าที่มันควรจะหวานนะคะเนาะ แต่ว่าถ้าใครมีเรื่องในอดีตมีคนในอดีตที่มันฝังใจจนแบบเจ็บมากๆเนี่ยปูก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าในเดือนธันวาคมมันก็จะเป็นเหมือนสัญญาณที่ดีแล้วแหละว่าคุณกำลังจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะเพราะว่าได้ The Death กับ หกดาบเข้ามาเนาะมันก็จะเป็นการจบเรื่องราวเก่าๆแล้วก็ชีวิตกำลังจะไปในทิศทางใหม่ที่มันสว่างที่มันสดใสมีความหวังแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะเรากำลังจะ move on ไปด้วยดียิ่งได้ไพ่แบบหกถ้วยไพ่ ปูนี่ชอบ เรียกประเภทผิด ได้ไพ่6ไม้เท้าเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นหมายถึงว่าเอาแหละ สิ่งที่เราเคยทุกข์ยาก สิ่งที่เราเคยทรมาน สิ่งที่เราเคยต่อสู้มาก่อนหน้านี้ มันกำลังจะจบลงนะคะ แล้วจบลงอย่างดีด้วย นั่นหมายความว่าก็จะมีหลายๆคนนะคะ ที่ move on จากคนเก่า แล้วเราก็จะได้เจอคนที่พร้อมที่จะดูแลเราจริงๆนะคะ แต่มันก็จะมีหลายคนที่มีคนปัจจุบันแล้ว แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ ก็ยังไปแบบ คาราคาซังกับความรู้สึกเก่าๆ คนเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ อยู่จนทำให้ลืมมองเห็นนะคะ ว่าปัจจุบันของคุณเนี่ย คุณ มีความรัก มีคนรักที่ดีขนาดไหนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติก เขาอาจจะไม่ใช่คนเอาอกเอาใจเท่าคนเก่า เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่หวานเลย แล้วก็เป็นคนที่เอาใจไม่เก่ง แต่ในโมเมนต์ของไพ่2ใบนี้ค่ะ มันจะเหมือนกันตรงที่ว่า King of Swords กับ King of Pentacles คือเป็นคนที่ไม่โรแมนติก เป็นผู้ชายที่เราดูแล้ว <laughs> ถ้าดูในละครเราก็จะแบบ หมั่นไส้มาก ปากแข็งขนาดนั้นจะแบบใจแข็งไปไหน ปากแข็งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวซื่อตรงนะคะ แต่ว่าแค่แสดงออกในเรื่องของความรักไม่เก่งเท่านั้นเอง อาจจะต้องมีการปรับความเข้าใจ มีการพูดคุยกันนะคะ Past Life Relationship Reconciliation Symmetry เอาแหละ ใครที่รอคนเก่าอยู่ คนเก่าๆอ่ะ จะกลับมาแน่นอนนะคะ ไพ่เข้ามาถึง2ใบเลยเนาะ Reconciliation นี่คือคนเก่าๆกลับเข้ามาแน่นอนนะคะ แล้วก็ Past Life Relationship ก็คือ คนเก่าๆที่คุณรู้จักมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติที่แล้วเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกถึงความคุ้นเคย ความที่แบบ เหมือนรู้จักกันมาก่อน แต่ชาติปางก่อนมีเคมีตรงกันชอบอะไรเหมือนกันอยู่ด้วยกัน แล้วมีความสนุกมีแต่ความคุ้นเคยนะคะ คุณจะรู้สึกมากๆแบบนี้มากๆในช่วงเดือน ธันวาคม แต่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณก็ยัง ปิดใจอยู่อะยังปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบมาก แต่คนคนนี้อ่ะเขารีบนะคะ คนที่เข้ามาในเดือนธันวาคมเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะรีบชัดเจน แต่ อยากให้ระวัง ด้วย เพราะว่าเขาจะมาเร็วเคมเร็ว แล้วก็มีโอกาสที่จะไปเร็วเหมือนกัน เป็นคนใจร้อนอะไรถ้าไม่ได้ดั่งใจเขาเนี่ย เขาก็จะตัดทันทีนะคะ เนาะ ก็สำหรับชาวราศีตุลก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ